ชายชาวประมง อินโดนีเซีย ออกมาเล่าถึงความผูกพันระหว่างตนเองกับจระเข้น้ำเค็มยาว 4 เมตร ซึ่งคุ้นเคยกันมานานกว่า 26 ปี และมันได้กลายเป็นสมาชิกในชุมชนของพวกเขาไปแล้ว
หากใครดูคลิปนี้อยู่ขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือใครมีคำถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
อัมโบ ชายวัย 59 ปี ซึ่งอาศัยอยู่ที่เมืองบอนตัง จังหวัดกาลิมันตัน ตะวันออก ระบุว่าตนกับจระเข้ยักษ์ ตัวเมีย ที่ชื่อว่าริสกา ซึ่งเขามีความผูกพันกันกับจระเข้ตัวนี้ มานานถึง 26 ปี โดยตอนที่เขาเจอมันครั้งแรก มันยังเป็นแค่ลูกจระเข้ยาว 1 เมตร และเขาเองก็ไม่ได้สนใจ ตอนที่มันว่ายน้ำผ่านเรือของเขาไป อย่างไรก็ตาม อัมโบ สังเกตเห็นว่าจระเข้ตัวนี้ว่ายน้ำตามเขากลับไปถึงบ้าน ก็เลยเอาอาหารจำพวกไก่สดๆ โยนให้มันกิน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพอันน่าทึ่ง เขาเล่าว่า ผมไปเจอ ริสกา ตอนพายเรือผ่านแม่น้ำแถวแถวปูปุกคาติม เมื่อ 26 ปีก่อน ตอนนั้นมันยาวประมาณ 1 เมตรเอง ผมไม่ได้สนใจ แล้วก็พายเรือกลับบ้านตามปกติ แต่ปรากฏว่ามันว่ายตามเรือผม บางครั้งก็ว่ายขนาบมาข้างๆเรือ ซึ่งผมก็ตั้งชื่อให้มันว่า ริสกา ผมเรียกมันมากินอาหารมันก็มา และก็เป็นแบบนี้เรื่อยมา หลายปีนับจากนั้น คนกับจระเข้ก็สนิทสนมกันมากขึ้น ริสกาจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเมื่อเห็นอัมโบ และยอมให้เขาลูบหลังมันเล่นโดยไม่ทำอันตราย ช่วงที่อัมโบย้ายไปทำงานที่เมืองซามารินดา 2 ปี เขาได้ฝากฝังเพื่อนชาวประมง ให้ช่วยดูแล ริสกา ซึ่งชาวบ้านที่นั่นจะแบ่งปลา หรือสัตว์น้ำที่จับได้ให้มันกินอยู่เสมอ และมองว่าจระเข้ตัวนี้เป็นเสมือน ผู้พิทักษ์คุ้มครอง อัมโบบอกว่าเขารักและผูกพันกับริสกา เหมือนเป็นลูกแท้ๆ แต่มีความกลัวอยู่บ้างเวลาที่เข้าใกล้ เพราะจระเข้ยาว 4 เมตร อาจจะทำร้ายเขา และเขมือบเขาได้ทั้งตัวในชั่วพริบตา อัมโบเล่าต่อว่า แน่นอนผมก็กลัวอยู่บ้าง แต่บรรพบุรุษของพวกผมมีความเชื่อว่า คนเราสามารถผูกมิตรกับจระเข้หรือสัตว์อื่นๆได้ เหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันนี้เรื่องราวของอัมโบ กับจระเข้ของเขา ได้กลายเป็นคนดัง ในประเทศของเขาไปแล้ว เนื่องจากมีคนแวะมาถ่ายทำและนำเสนอเรื่องราวของเขา และริสกา ตอนนี้ก็มีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก
คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ